สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Power BI ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงตัวข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็น Flat Table นะครับกับรูปแบบที่เป็นรูปแบบที่เราเรียก Star Schema เนี่ยว่ามันมีความเหมือนความแตกต่างยังไง แล้วก็สำคัญยังไงต่อการเอาไปใช้ในตัว Power BI นะครับเริ่มต้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เรียกว่าเป็น Flat Table ก่อนนะครับ แบบเนี้ยหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นแบบ Flat Table นะครับ ก็คือ Flat Table มันจะอยู่ในข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของ denormalize denormalize เป็นไงนะครับ มาดูนะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละบรรทัดนะครับของข้อมูลอย่างเช่นคำว่า T อย่างนี้เนี่ยคำว่า yuzu T อย่างเช่นมี category มีเมนู นะครับ แล้วก็บอกว่า transaction อันนี้เป็นแบบของร้านกาแฟนะครับ ว่าลูกค้ามาซื้อเป็นแบบซื้อแล้วก็นั่งกินที่ร้าน แล้วมีวิธีการชำระเงินแบบไหนเนี่ยแล้วคนที่ซื้อเป็นผู้ชายผู้หญิง คือพูดง่ายๆ เราดูข้อมูลทีละบรรทัดนะครับ เราก็จะเห็นความสมบูรณ์แบบของแต่ละบรรทัดนั้นเองเลย โดยที่ไม่ต้องไปใช้ข้อมูลจากตารางอื่นหรือ dimension อื่นเลย นะครับ แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น flat table นะครับ คราวนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ย จะเป็นตารางที่อยู่ในรูปแบบของที่เรียกว่าเป็น Star Schema นะครับ แต่นี้ดูในรูปตารางก่อนที่จะไปดูในรูปแบบของโมเดลแล้วกัน ซึ่งตัวนี้นะครับข้อมูลอันนี้เนี่ยจริงแล้วเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย นะฮะเพียงแค่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวข้อมูลอันนี้เนี่ย คือแทนที่จะทุกอย่างอยู่ใน 1 แถวของข้อมูลเป็นแฟลตตัวนี้นี่อาจจะแบ่งข้อมูลออกมาได้เป็นอีก เป็น dimension table กับเป็น fact table ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูตัว ลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างเช่นมาดู fact table อันนี้ เราจะมี order นะครับ พวกนี้เนี่ยแต่คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวที่มันเป็นข้อมูลที่เป็น category นะครับ หรือข้อมูลที่ใช้ในการฟิลเตอร์บ่อยๆ หรือว่าจัดกลุ่มบ่อยๆเนี่ยอย่างเช่นดู category ตัวนี้นะครับ ในนี้เนี่ย พอมาดูในข้อมูลที่เป็นอารมณ์แบบที่เป็นตัว Star Schema เนี่ย เราจะมีการแบ่งอย่างเช่น category อย่างเช่นเป็นตัว T เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นรหัสแทน เป็นรหัสเบอร์ 3 ส่วน Bakery สมมุติอย่างนี้นะครับ เป็นรหัสเบอร์ 0 โดยที่ถ้าเราอยากรู้ว่าตัว category รหัสเบอร์ 3 หรือเบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เนี่ยคืออะไร เราต้องมาดูที่ตารางตรงนี้ ซึ่งเป็นตาราง dimension เนี่ย เห็นไหมครับ เราก็จะมีบอกว่าเนี่ย ถ้าเป็น category ID เบอร์ 0 เป็น bakery เบอร์ 1 เป็น coffee เบอร์ 2 smoothie เป็นแบบนี้ นะ คือสรุปง่ายๆก็คือพวก Star Schema นะครับ จะมีพวกตัวข้อมูลที่เป็น measure อย่างเช่นตัว quantity price cost อะไรเนี่ย เก็บอยู่ในตารางที่เราเรียกว่า fact table นะครับ ส่วนที่เป็นอย่างเช่น category ชื่อเมนูพวกเนี้ย อย่างเช่นตรงนี้คอลัมน์ K เมนูตรงนี้นะครับ อย่างเช่น Yuzu Tea เนี่ย จะเป็นเมนูหมายเลข 2 แบบนี้นะฮะ ส่วนตัวถัดมาอย่างเช่น transaction type นะฮะ transaction type ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเป็นรหัสแทน คือพูดง่ายจากตัวที่เป็นข้อความนะครับ อย่างเช่น eat in เนี่ยหมายถึงเป็นรหัส transaction type เบอร์1นะครับงั้น 2 บรรทัดแรกที่เป็น eat in ตรงนี้ก็เป็น transaction เบอร์1 to go ซื้อออกไปกินนอกร้านเป็นเบอร์ 2 delivery เป็นเบอร์ 0 แบบนี้เป็นต้นพวกนี้เนี่ยถ้าสังเกตมันก็จะเป็นข้อมูลที่ประกอบจากตารางที่เป็น dimension เนี่ยหลายๆ อันเราตั้งขึ้นมาได้เลย แทนที่จะบอกว่าข้อมูลเนี่ยทั้งหมดเราอ่านแค่แถวเดียว อย่างเช่นในที่นี้เป็น flat table เนี่ยอ่านแถวเดียวรู้เรื่อง ไม่มีการใช้รหัสอะไรมากมายในการแทนข้อความนะครับอาจจะมีใช้รหัสบางอย่างเช่นตัว F หมายถึง female M หมายถึง male อะไรเนี่ยนะแต่พอเราแปลงมาเป็นแบบ star schema นะครับก็จะได้เป็นแบบเนี้ยเราก็จะมี dimension table เยอะแยะนะครับ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเดี๋ยวผมขอปิดพวกนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผม start ตัว Power BI ของผม แล้วก็ผมจะเอาข้อมูลแบบที่เป็น flat table กับ star schema เข้ามาให้ดูนะครับ อันนี้ผมรู้ว่าข้อมูลผมเดี๋ยวจะมาจาก Excel Workbook นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เลยได้ไม่ต้องมา blank report แล้วค่อยไป get Excel Workbook เนี่ยคลิกอย่างนี้ได้เลยอพอคลิกได้แล้วในที่นี้ผมมีไฟล์เป็น Excel นะครับ ที่เมื่อกี้ให้ดูเนี่ยก็เป็น Coffee Shop ที่เป็น Flat Table นะครับ อันหนึ่ง เดี๋ยวมาดูนะฮะ ในไฟล์ Excel ก็จะมีชีตชีตเดียวชื่อว่า POS นะครับ ย่อมาจาก Point of Sale เนี่ย Preview ออกมาได้หน้าตาแบบนี้ ผมก็มาคลิกที่ Transform Data ได้เลย พวกนี้นะครับจะสังเกตว่า 1 แถวนะครับของข้อมูลเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบในตัวมันเองนะครับ อย่างเช่นรู้ว่า Category คือเป็นชา เป็นชาส้มแบบนี้นะฮะส่วนอันที่จะมาคำนวณต่างๆ ก็อย่างเช่น ระดับความหวานจุด75ไปถึง 75%คนที่ซื้อซื้อ 1 แก้วราคา 70 บาทนะครับ แล้วก็มีต้นทุนนะครับ cost of goods sold อยู่ที่ 30 แล้วก็ซื้อแล้วก็นั่งกินที่ร้านจ่ายเงินด้วย credit card เป็นผู้หญิง อย่างเงี้ยเราจะเรียกพวกเนี้ยเป็นแฟลตนะครับ แล้วคนนี้ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยเป็นสมาชิกเราหรือเปล่า ช่วงเวลาที่ซื้ออยู่ในช่วงตอนเช้า แล้วก็วันที่ซื้อนะครับ เป็นวันประเภท holiday หรือเปล่า อย่างเช่นวันปีใหม่วันอะไรเนี่ยก็จะเป็น true ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็น false นะครับ ซึ่งจากข้อมูลพวกนี้นะครับถ้าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในตัว Power BI เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะอย่างแรกเราจะแยกส่วนที่เป็นวันกับเวลาออกมาเพื่อที่จะไปทำงานง่ายขึ้นกับตัว Date Dimension Table ผมก็อาจจะบอกคลิกขวาตรงนี้ Duplicate Column Order Date ขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็บอกว่าส่วนนี้ให้เป็นตัว time แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้คลิกขวา Move ไปที่ beginning แบบนี้ เราจะได้ตัวว่าลูกค้ามาสั่งนะครับ เป็น time ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็มาคลิกขวา เปลี่ยนประเภทให้เอาเฉพาะเวลาอย่างเดียวก็เลือกเป็น time อันนี้อย่างเช่นคนแรกเนี่ยที่เข้ามานะครับในวันที่ 1 มกราเนี่ยเข้ามาตอน 7:43 แล้วคราวนี้ตรงคอลัมน์นี้ผมบอกว่าเป็น date อย่างเดียว สมมติตั้งชื่อตรงนี้ คลิกขวาแล้วก็มา change type เหมือนกันนะครับ ข้อมูลอันนี้เอาแต่ date คราวนี้จะเหลือส่วนที่เฉพาะเป็นวันที่ละ ซึ่งตัวนี้เราก็ไปทำข้อมูลต่อได้ง่ายนะครับ คือพูดง่ายถ้าเป็น flat นะจริงๆแล้วเนี่ย เราจะให้ตัว Power Query สร้างว่าวันนี้เป็นวันจันทร์อังคารพุธอะไรเนี่ย อยู่ใน quarter ที่เท่าไหร่เนี่ย ก็เป็นการเติมคอลัมน์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนั้นจะเป็นแบบ Flat table แบบแท้จริงก็คือมีอยู่ตารางเดียวเลย แต่พอดีใน Power BI เนี่ยเรามักจะไม่ทำแบบนั้น เราจะต้องสร้างตัว date dimension ขึ้นมาเพื่อจะใช้กับพวก time intelligent function ต่างๆงั้นตารางอันนี้ผมขอแก้แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ close and apply ไป เนื่องจากข้อมูลอันนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีประมาณ 200,000 กว่าบรรทัดนะครับ เนี่ยคราวนี้เราก็จะได้ข้อมูลพวกนี้เข้ามาในตัว Power BI สังเกตว่ามันจะมีแค่ตารางเดียวเลย แล้วส่วนใหญ่ตอนที่เราจะทำงานกับข้อมูลลักษณะนี้นะครับ ข้อมูลที่มีเกี่ยวกับเรื่องวันเวลา เราค่อยมาทำการสร้างตัว date table ขึ้นมา ผมก็มา new table เนี่ย แล้วก็สร้างตัว date table เดี๋ยวผมเอาโค้ดที่เขียนไว้แล้วดีกว่านะครับ ในที่นี้เนี่ยผมมีชุดคำสั่งในการสร้างตัว calendar table นะครับ ผมก๊อปมาเลย ซึ่งในนี้จะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับ ผมก๊อปมาแล้วแปะเข้าไปนะครับแปะเข้าไปแล้วผมมีเซตไว้อย่างนี้ว่าตัว start กับ end date เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เอามาจากตารางไหนนะครับงั้นผมก็เลือกอันนี้ ข้อมูลนี้ผมจะเอามาจากตัว POS ตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวคอลัมน์ที่ชื่อว่า order date นะครับงั้นผมสามารถ find and replace ตรงนี้อาจจะต้องทำอะไรนิดนึง คนที่เคยใช้ Visual Studio Code มาจะรู้ว่าตัวนี้ Editor ใช้เหมือนกันเลย งั้นผมเลือกไว้ตัวหนึ่งแล้วผมกด Ctrl Shift L เนี่ย มันจะเป็นการเลือกทุกที่ที่มีคำเนี่ย POS tran date เนี่ย แล้วผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนเป็นตัว POS แล้วก็ตัว order date แค่นี้โค้ดตัวนี้แก้แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมันก็จะสร้างตัวตารางชื่อว่า calendar นะครับ แล้วก็มีคอลัมน์ต่างๆ ทั้งนี้ผมทำงี้เสร็จผมติ๊กถูก build ข้างล่างเราก็เห็นไหมครับเนี่ยเป็น date มี year quarter อะไรเอาตรงนี้เดี๋ยวผมแก้ format เอาแค่ date ไม่เอา time ผมก็คลิกที่หัวคอลัมน์แล้วก็มาตรงนี้ สมมุติผมขอเอาแบบนี้กันปีเดือนวันแล้วกันนะดูได้ไม่สับสน แค่นี้ผมก็ได้เนี่ยตัว date dimension นะครับขึ้นมาเนี่ยซึ่งในนี้ก็มีวันที่เป็นชื่ออังกฤษชื่อไทยอะไรเนี่ยพวกนี้ แล้วพอเราได้แบบนี้เราค่อยมาทำโมเดลตรงนี้ โดยการเชื่อมตัว order date เข้ากับ date นะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นกึ่งลูกผสมนิดนึงระหว่างตัว POS เนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น Flat Table มาผสมกับตัว calendar ที่เป็น date dimension และจากนั้นเราก็สามารถเอาข้อมูลนี้เนี่ยไปสร้าง report ต่างๆได้ละนะครับ อย่างเช่นจะดูยอดขายของเป็นปี แล้วก็เลือกปีที่อยู่ในตัว calendar ซึ่งเป็น date dimension เนี่ย และในนี้ก็อาจจะเลือกตัว quantity ละกันนะครับจำนวนแก้วที่สั่งใช่ไหมครับ แค่นี้เราก็ได้ข้อมูลยอดขายซึ่งในนี้มีอยู่ 3 ปีนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะคราวนี้มาดูแล้วตัวที่เป็น flat นะครับ ข้อดีของมันก็คือเรียบง่าย มีแค่ตารางเดียวตารางยิ่งน้อย ก็ยิ่งทำงานได้ดีในบางสถานการณ์ อย่างเช่นในที่นี้เนี่ยจุดเด่นของตัว flat table คือเรียบง่าย แต่ว่ามันจะเหมาะกับข้อมูลที่ไม่เยอะนะครับ แต่คราวนี้คำว่าไม่เยอะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบนะครับ ก็คือสำหรับผมนะครับอะไรที่น้อยกว่าแสนแถวเนี่ยถือว่าน้อยหมดแต่ต้องขึ้นอยู่ว่าจำนวนคอลัมน์เยอะแค่ไหนด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าคอลัมน์มีสัก10คอลัมน์แสนแถวเนี่ยผมว่าข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวนี้เครื่องใหม่ๆเนี่ย handle ได้สบายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราจะใช้ตัวพวกนี้นะครับเนี่ยตัว category payment อะไรเนี่ยมาเป็นตัว group หรือ filter เนี่ยมันก็ยังทำงานได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะอย่างเช่นนี้เดี๋ยวผมสร้าง report ใหม่ผมอยากรู้ว่าคนที่มาซื้อของเรานะครับ ถ้าแยกตาม transaction นะครับเขากินในร้านออกไปกินข้างนอกหรือว่าให้ delivery เนี่ยผมก็ทำแบบเนี้ยก็คลิกตรงนี้แล้วก็คลิก quantity นะแสดงว่าลูกค้าเราส่วนใหญ่เนี่ยซื้อแล้วออกไปกินนะครับแบบนี้เนี่ยซึ่งอันนี้ถ้าสังเกตมันก็ยังเร็วอยู่นะครับ ข้อมูลนี้มี 200,000 กว่าแถวนะครับ ต่อให้เป็นแบบ flat table เนี่ยก็ยังโอเคนะฮะคราวนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Star Schema นะครับ ผม new blank report ขึ้นมา แล้วผม get ตัว data จาก Excel นะฮะ ในที่นี้ผมมีสร้างตัว Excel ซึ่งข้างในมีหลาย ๆ ชีตนะครับ ก็คือมี dimension sheet กับตัว fact sheet นะครับ ผมก็คลิกในนี้ เนี่ย ในนี้มี 1 2 3 4 5 6 6 dimension กับอีก 1 fact นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าทำไมเขาเรียกว่า Star Schema นะครับ มาดูจากโมเดลอาจจะง่ายกว่านะแล้วผมก็ transform อันนี้ผมก็จะได้ข้อมูลมาตัวพระเอกอันแรกก็คือตัว fact เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเหมือนเมื่อกี้ แยกตัวนี้ออกมาโดยใช้ตัว Power Query เลยจริงแล้วจะไปทำใน Power BI ก็ได้ แต่ผมว่าถ้าจะแยกตัว date time นะครับทำใน Power Query ดีกว่านะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วก็ duplicate column เหมือนเมื่อกี้เลย แล้วคอลัมน์นี้คลิกขวา Move to beginning แล้วผมย้ายมาประมาณนี้ โดยที่ตรงนี้ตัวนี้เอาเป็น time แก้ชื่อ แล้วก็คลิกขวา change ตัว type ให้เป็น time only ตรงนี้แล้วตรงนี้ผมแก้ชื่อเป็น date คลิกขวา change ตัว type ให้เป็น date แค่นี้เราจะได้ fact table ตรงนี้มาแล้ว ส่วนตัว dimension table ผมตั้งชื่อให้ขึ้นต้นด้วยคำว่า dim นะครับ อย่างเช่นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ด ซึ่งข้อดีของการทำแบบนี้นะครับ อย่างเช่นสมมติชื่อเมนูแล้วกัน เกิดผมอยากได้ชื่อเมนูภาษาไทยด้วยเนี่ย แทนที่จะมีภาษาอังกฤษเนี่ย ผมก็แค่ไปเติมอีกหนึ่งคอลัมน์ แล้วตรงนี้ก็เป็นชื่อภาษาไทย จะภาษาจีนอะไรก็ได้ ตอนทำ report เราก็สามารถเลือกได้ เพราะว่าใน fact table เนี่ยมันอ้างถึงตัวรหัสของเมนูแค่นั้นเองนะครับ รหัสของเมนูอย่างเช่นรหัส 22 อันนี้เราก็มาดูรหัส 22 เป็นชาส้มแบบนี้นะครับ งั้นตัวพวกนี้เราจะแก้ยังไงก็ได้ เติมเข้าไปได้ หรือว่าตัว transaction type เนี่ย อย่างเช่นตัว to go ผมเกิดบอกว่าไม่อยากใช้คำว่า to go อยากใช้คำว่า take away เนี่ย ผมก็แค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ เพราะว่าตัว fact table เชื่อมตัว transaction dimension ตรงนี้เนี่ยด้วยรหัส งั้นตัว fact ไม่ต้องแก้อะไรแก้ตรงนี้แค่ที่เดียวจาก to go ก็จะกลายเป็น take away ไปโดยอัตโนมัตินะครับ งั้นในที่นี้สมมุติว่าผมได้แบบนี้มาแล้วผมดูมาแล้วผมว่าอ่ะพวกนี้โอเคละ ผมก็ close and apply ได้นะแล้ว Power BI เนี่ยก็จะไปอ่านข้อมูลหลายๆชีตของตัว Excel ที่แยกตาม dimension กับ fact ไว้แล้วนะครับ เข้ามาพอเข้ามาแล้วเรามาคลิกตรงนี้ Model View นะครับ ในโมเดลเนี่ยมันก็จะสร้างเนี่ยไอ้ที่แบบที่เขาเรียกว่า star เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็คือเราจะมีตัว fact table นะครับ ปกติเราจะวางไว้ตรงกลาง แล้วตัวข้างๆเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็น one to many เข้ามาหาตัว fact table เนี่ยจะถือว่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นแต่ละแฉกของดาวนั่นเองนะครับ แบบเนี้ยหน้าตาแบบนี้เรียกว่า Star Schema นะครับ เดี๋ยวผมเติมตัว date dimension เข้าไปในนี้นะครับ ผมกลับมาที่ table view new table แล้วเมื่อกี้ผมมีโค้ดของ date dimension table ผมแปะเข้าไป แล้วก็มาแก้ตรงนี้นะคราวนี้เนี่ยผมเลือกไว้กด Ctrl Shift L เพื่อเลือกทุกตัวที่เหมือนกับตัวที่เลือก แล้วตรงนี้เป็นตาราง fact ภายใต้ fact ก็คือตัว order date นะแค่นี้ผมก็จะได้ตัว calendar table ขึ้นมานะครับนะแล้วผมก็กลับมาที่ model view นะครับ อันนี้ถ้าตรงนี้มันบังเนื่องจากในนี้มันโค้ดมันยาว แล้วมันดันเลือกตารางนี้อยู่ก็ไปเลือกตารางอื่นนะครับ อย่างเช่น branch เนี่ยอ่ะอันนี้เราจะเห็นอันนี้ แล้วตรงนี้ตัว date เราก็จะเอา order date มาเชื่อมกับ date ตรงนี้ นะแล้วก็เซฟไป งั้นอันนี้ก็คือคร่าวๆของตัวโมเดล พอเราทำเป็น Star Schema ได้นะครับ เราก็มาสร้างตัว Calendar ภายในเนี่ย ซึ่งตัวนี้นะครับ รูปแบบของโครงสร้างของ Data Model ที่ Microsoft ตัว Power BI เนี่ยแนะนำก็คือควรจะอยู่ในรูปแบบของเนี่ย Star Schema เพราะว่าตัว Engine ภายในของ Power BI นะครับจะทำงานได้ดีกับตัว Star Schema เรายิ่งถ้าข้อมูลยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ คือเนื้อที่ Space รวมถึงการบีบอัดข้อมูลภายในเนี่ยจะเหมาะกับตัวการจัดเก็บข้อมูลที่อยู่ในรูปของ Star Schema เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Performance แล้วอันนี้เนี่ยจะดีนะครับ ยิ่งข้อมูลยิ่งเยอะเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเห็นถึงข้อดีของตัว Star Schema นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะตั้งแต่ข้อมูลตั้งแต่เล็กจนใหญ่เพียงแค่มันอาจจะมีความซับซ้อนหน่อยหนึ่งตั้งแต่ตอนออกแบบว่าจะต้องแยกตัวพวกเนี้ย dimension ต่างๆ ออกมาเป็นตารางของมันเองนะครับ อย่างเช่นโดยปกติพวก dimension จะถูกแทนด้วยตัวเลข integer ง่ายๆเลย มักจะเป็น running number ง่ายๆนะฮะเพราะเครื่องจะทำงานได้เร็วกับพวกแบบนี้ ก็รหัสเบอร์0หมายถึง alpha เบอร์1หมายถึง beta อะไรเงี้ยนะแล้วก็ดูอันอื่นเนี่ยสังเกตว่า pattern การออกแบบเหมือนๆกันเลย มักจะมีสัก2คอลัมน์เงี้ย นะครับ แต่เราก็เติมเข้าไปได้ครับ dimension ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่คอลัมน์ ID กับคอลัมน์ที่เป็น description นะครับ เราเติมได้ หรือว่า time of the day เนี่ย เราเติมตัวนี้มีรหัสนะครับ รหัสแล้วเราอยากจะเรียงแบบไหนนะครับ ถ้า morning ขึ้นก่อนนะอันนี้ผมให้เป็น 10 20 30 40 แบบนี้เนี่ย เราก็มี sort order ได้ตอนทำ อย่างเช่นสมมติเดี๋ยวผมบอกว่าผมลองสร้างตารางนะครับ ที่ ดูว่าลูกค้านะครับเข้ามาในตอนไหนมากน้อยนะครับ time of the day แบ่งเป็นเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยผมก็สามารถเนี่ย คลิก time of the day ตรงนี้ นะฮะมันก็จะบอกเนี่ย afternoon อะไรเนี่ยซึ่งตรงนี้เรารู้ว่าเฮ้ยปกติเราคงเรียงเช้าเที่ยงแล้วก็บ่ายแล้วก็เย็นใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ตัวนี้ได้ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูว่าเราก็มาที่ fact table เนี่ยครับ เราบอกว่านับเป็นจำนวนแก้วที่ซื้อแล้วกันนะครับ ง่ายๆ ก็บอกว่า ถ้าเรียงจากมากไปน้อยก็บอกว่าช่วงเที่ยงเนี่ย มีคนเข้ามาซื้อมากที่สุด ถัดมาช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายๆ แล้วก็ช่วงเย็นลูกค้าไม่ค่อยมีแล้วจะกลับบ้านกันแล้วแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะเรียงแบบเช้าเที่ยงเย็นก็ได้ อันนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกราฟเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรียงเช้าเที่ยงเย็น แล้วก็ทำได้ง่ายๆ ตรงนี้ time of the day นะครับ คลิกไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เรามา sorting นะครับ sort โดยใช้ตัว sort order ตรงนี้ นะแล้วตรงนี้เราก็บอกว่าเนี่ย Sort ตัวนี้เป็น time of day พอดีนี้มันเรียงสลับกันมากน้อยน้อยมากเนี่ยผมก็ค่อยมาบอกตรงนี้อีกที sort ascending แค่นี้เราก็ได้เรียงจากช่วงเช้ามีเท่านี้ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลแบบที่เป็นตัว Star Schema ซึ่ง Star Schema ข้อดีก็คือเราก็จะเห็นว่าตัวที่เราใช้กรุ๊ปหรือฟิลเตอร์หลักๆก็คือพวกที่เป็น dimension table เนี่ย จะได้ไม่ต้องไปดูปนกันกับตัวไฟล์แบบที่เป็น flat table ที่ยาวเฟื้อยรวดเดียวนะครับงั้นในที่นี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาตัวพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมกับบริบทของเราอย่างไงนะครับอันนี้ก็คือความเหมือนความต่างข้อดีข้อเสียของไฟล์ที่เป็นแบบ flat table กับตัวที่เป็น star schema นะครับที่เป็นดาวเนี่ยมาดูอีกรอบนะครับแบบนี้เราเรียกว่าเป็น star นะฮะก็ลองเอาหลักการพื้นฐานเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน Power BI ของท่านดูนะครับสวัสดีครับ